สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63 วันนี้ผมมาพบกับเพื่อนๆพร้อมกับ เรื่องราวสาระเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ วันนี้ของดเรื่องต้นไม้หนึ่งคลิปนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อและก็ เป็นกรดไหลย้อนมาหลายปี มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมไปนวดแผนไทยกับ หมอนวดแผนไทยท่านหนึ่งนะก็เป็นผู้ชายที่ ค่อนข้างมีอยู่แล้วนะครับ น่าจะประมาณ60กว่าปีแล้ว เขาบอกว่า แค่ปรับพฤติกรรมอย่างเดียว จะทำให้อาการท้องอืดท้องเฟ้อและกรดไหลย้อนดีขึ้นได้ อย่างมากทันทีนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือการกินน้ำนั่นเองครับ ปกติแล้วเวลาเรากินข้าวเสร็จนะครับ เรามักจะกินน้ำให้อิ่มเลยใช่ไหมครับแบบเทเต็มแก้วแล้วกินต่อไปให้อิ่มเลยดิ เพราะว่ามันจะเป็นการ ไปทำให้กระบวนการย่อย ในกระเพาะไม่ดีนะครับ ให้ปรับเปลี่ยนเป็นการกินน้ำทีละน้อยแทน นะครับแบบ ถ้าแก้วประมาณนี้นะครับก็ให้ ใส่น้ำเข้าไปหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ หลังจากกินข้าวเสร็จให้กินน้ำประมาณนี้ก็พอนะครับ ให้เวลาผ่านไปประมาณ สักครึ่งชั่วโมงนะครับค่อยไปกินน้ำอีกทีหนึ่งให้พอใจให้หนำใจเลยนะครับ จะช่วยทำให้การระบบการย่อย ที่มัน ย่อยยากนี่ให้มันดีขึ้นนะครับท้องอืดท้องเฟ้อจะลดลง จากที่เคยกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะเจ็บเสียดขึ้นปึ๊ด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 ขึ้นมาแถว ราวนมเหมือนแถวหัวใจแล้วก็แสบขึ้นคอนี่ พอทำไปเรื่อยๆเหมือนจะดีขึ้นจริงนะครับอาการลดน้อยลง อาการท้องอืดก็ลดน้อยลงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่การันตีว่าจะได้ผลดีกับทุกคนนะครับ ใครที่มีอาการกรดไหลย้อนอาการกระเพาะ หรืออาหารไม่ย่อยเหล่านี้ก็ ไปลองทำตามดูนะครับ ถ้าได้ผลดีเราก็ทำต่อไปถ้ามันไม่ถูกกับเราเราทำแล้วไม่ได้ผลก็ค่อยเลิกก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับของการดูแลสุขภาพอย่างง่าย ประสบการณ์ของผมพอทำแล้วก็ดีขึ้นนะครับแต่กับเพื่อนๆก็ลองกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ